แล้วมันแล้วมันไม่เอากันไป
ล็อกให้ดีนะเสียงเสียงเข้า สวัสดีวัยรุ่น เก้าสิบ วันนี้อากาศอึมครึม แดดไม่มี เมื่อวานใครอยากดูนี่อันนี้ ตอนดูตอนไลฟ์นี่ไม่ค่อยมาเม้นกันพอปิดไลฟ์ปุ๊บมานู่นนี่อะไรวะถามตอบไม่ตอบ อ่ะถ่ายลีโอถามมีโนวาไหม เดี๋ยวพอไปถ่ายโนวา ดูซิจะถามอะไรอีก อ่ะมีโนวาไหม ดูให้ อันนี้ใช่โนวาไหม อ่ะพอถ่ายโนวาไปลีโออีกอ่ะอ่ะลีโอเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เปิดไฟเลยมองดู
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะถ่ายลีโอจะดูโนวาพอถ่ายลีโอ พอถ่ายโนวาจะดูลีโออ่ะมาแล้วลีโอ โอเคยัง จบไหมลีโอจบไหม จะดูอะไรอีก อ่า ดูไปเรื่อยๆนะดูไปเรื่อยๆไม่พูดเยอะเดี๋ยวหาว่าบ่น
ได้เยอะก็เป็นลาบ
ครับผม แชร์ไปแชร์ไป ใครจะขอดูคันไหนแชร์แล้วค่อยมาขอดูนะช่วยกันหน่อย นะ จะเอาแต่ฝ่ายเดียวไม่ได้นะต้องช่วยผู้ชาย Amphawa ด้วยถือว่าเป็นเพื่อนกันนะ ไม่แชร์ไม่ว่ากัน นะแต่แชร์ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวไม่ได้เสียอะไร แค่ปลายนิ้ว ทำให้กันไม่ได้ไม่ว่ากัน เจกตังเดี๋ยวหาให้เจกตังอยากได้ อาร์ ซี ใช่ไหมเดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวหาให้นะเจกตังนะ เจอที่ไหนเดี๋ยวแจ้ง โอเค เจ อาร์ เดี๋ยวเดินไปให้นะ เจ อาร์ ใช่ไหมโอเค พาไปดู ฝากแชร์รัวๆด้วยนะจ๊ะ มาแล้ว เจ อาร์ มาแล้วใช่ไหม ใช่ไหม เจ อาร์ ใช่ไหม ใช่ไหม เจ อาร์ มีคนบอกว่าโควิดหมดจะมาเอายี่สิบคัน กว่าโควิดจะหมดยี่สิบคันก็ไม่เหลือถึงพี่แล้ว สวัสดีทุกคน <laughs> นี่อึมครึมฝนตกนะครับ ก็ตามเดิมเราไม่หยุด มาหารถให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้อยู่ โกดังรถ ผมให้ชื่อเองนะครับ โกดังรถยุค เก้าสิบ นะครับ คันไหนมันไม่ใช่ยุค เก้าสิบ ก็ไม่ต้องดราม่านะ อันนี้เป็นแค่ชื่อหัวข้อ ไม่ใช่ว่าทุกคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถยุค เก้าสิบ นะ บางคนสายดราม่า เอ้ยไม่ใช่รถยุค เก้าสิบ ซะหน่อย บางทีไปลง YouTube อะคนแม่งแก๊งดราม่าเยอะ ก็มันเป็นหัวข้อนะครับ เป็นเหมือน พาดหัวข่าวนะแล้วในเนื้อในก็เป็นแบบนี้ใครที่ชอบคันไหน อยากจะได้คันไหนอยากได้ได้รูปเพิ่มอยากจะได้รายละเอียดหยุดภาพไว้นะแคปหน้าจอตอนนี้มันมีคนหลายคนแบบหยุดภาพไม่เป็นแคปหน้าจอไม่เป็นเร็วไป นะลองย้อนดูคลิปดีๆแล้วก็หยุดภาพนะครับเนาะ ทำไม่เป็นลองหาเด็กแถวๆบ้านข้างบ้านมันดูนะ เอ้ยคุณออยแอร์เบดเอาคันนั้นกลับเหรอ เขาเอาทะเบียนตองสามให้เหรอลูกค้า ใครเป็นคนรับงานเอาดีๆ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก เออ เอาดีๆเพราะว่าจำได้ว่าเขาจะเอาเลขสามทีนี้เอาอันนู้นไปอีกเดี๋ยวมีปัญหาอีกโยงมาโยงกันมานี่ดุซะด้วยดุซะด้วย <laughs> ไม่มีอะไรนะครับไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรโกรธกันเป็นคนแบบนี้ <laughs> มีพี่ๆเขาออเดอร์มาแอร์เบดตอนนี้คุณออยกำลังเข็นแอร์เบดออกไปให้นะครับ ก็ ถ้าพี่ดูอยู่นะครับก็ ก็อะไรอะ ประสานด่วนเลยตอนนี้นะเพราะว่าจะได้ไม่ไม่เอาไปผิดคัน คือ รถมันมีน้อยถ้าเกิดว่าเวลามันสลับกันแล้วหรือว่าบางคนมันซื้อไปแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยมันกลับไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ใช่รถป้ายแดงที่ว่าเออมันเลือกสีได้เลือกรถได้นู่นนี่นั่นไอ้นี่ถ้ามันมีคันเดียว ถ้าคันที่ท่านเล็งไว้เนี่ยมันสลับหรือสับเปลี่ยนกับใครเนี่ยมันยุ่งเลยนะ นึกออกไหมเพราะนั้นมันต้อง ต้องประสานกันให้ดีอ่ะ เนาะ และอะไรที่เป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับบ้าจี้ไม่ต้องมานั่งบ้าจี้พิมพ์อยู่นะครับโทรนะครับ นะใครโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์ตังไม่เติมไม่ได้มีอะไรเงี้ยยิงมาก็ได้เดี๋ยวเราโทรกลับ ไม่ได้หมายถึงยิงปืนมานะยิงเบอร์โชว์เบอร์มา อันนี้พูดชัดเจนนะครับเพราะชัดเจนบางคนเน้นเน้นพิมพ์อยู่นั่นแหละไม่รู้เป็นอะไร นะถ้าพูดไม่ได้จะไม่ว่ากันเน้นพิมพ์อยู่นั่นเราก็ให้เบอร์โทรไม่โทร นะคุยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสองสามนาทีมันก็รู้รายละเอียดแล้ว ส่วนในแชทในการพิมพ์เนี่ยให้มันเป็นหลักฐานว่าเออรถคันนี้รูปคันนี้หลักฐานเงินทองเนี่ยโอนไปอย่างนี้อย่างนี้ให้มันอยู่ในแชทแต่เบื้องต้นเนี่ยเราเป็นมนุษย์เหมือนกันน่ะเราควรจะคุยกันคุยกันให้รู้เรื่อง นะ โทรไปโทรไปโทรมาโทรมา สองนาทีเท่านั้นมันรู้เรื่องกันแล้วอย่าไปโยนกันมาโยนกันมาทำงาน นะแล้วก็ใครที่ดูคลิปอันนี้อยู่ก็ฝากแชร์ด้วย ไม่แชร์ไม่เป็นไรแต่ถ้าแชร์ได้ก็ดีเพราะว่า บางทีท่านไม่ได้ ไม่ได้อะไรอะ ไม่ได้มีการที่จะซื้อรถคันนี้หรอกแต่บางทีข้างบ้านท่านแม่บ้านหรือว่าญาติที่อยู่ใน Facebook เพื่อนฝูงที่อยู่ในเฟซตัวเองเขากำลังอยากได้รถแบบนี้พอดีมันจะไปตรงจุดตรงใจคนแบบนั้นเนาะบางทีมันไม่ได้ตรงใจเรา แต่อาจจะไปตรงใจเพื่อนเราหรือใครที่มันอยู่ในเพจ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้อีกทีนะครับแล้วก็มาดูรถกันใครอยากจะได้คันไหนก็เซฟภาพแคปรูปแคปหน้าจอไว้ เหมือนเดิมเดี๋ยวจะตอบคนที่แชร์ก่อน คนไหนที่แชร์แล้วนะครับ แชร์ไปก่อนนะสมมุติว่าท่านอยากดูอ่ะอยากอยากอยากได้ อะไรคาวาซากิรีโออย่างเงี้ยท่านแชร์ออกไปแล้วก็พิมพ์ว่ารีโอระบบ ระบบมันไปไกลแล้วมันก็จะดูดแล้วก็ตอบท่านใน inbox เนาะ สำหรับคนที่ไม่แชร์ขออนุญาตเดี๋ยวคืนนี้ค่อยมานั่งไล่ตอบนะใครที่อยากได้ข้อมูลเลยอยากรู้ข้อมูลก็แชร์ออกไปแชร์ออกไปนะช่วยกันแชร์ ไม่แชร์ไม่เป็นไรเนาะหรือสายด่วน ลองเปิดเพจดูมันมีเบอร์โทรผมอยู่แล้วเอาสายด่วนดูเบอร์โทรไปโทรกลับมานะ สายด่วนสายด่วนโทรได้ไม่ต้องห่วง จุดนี้ตอนนี้ ในลานนี้น่าจะมีประมาณสักสองร้อยคันนะครับ รถออกทุกวันนะครับบางทีท่านเห็นคันนี้นะครับมันมีคนจองแล้วหลังจากนี้อาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับยังไงช่วยทักทายมานะครับ inbox มาหรือว่าโทรมานะครับคุยกันนะครับเราเป็นมนุษย์นะครับคุยกันได้นะครับ นะผมไม่ดุผมไม่กัดนะครับโทรมา คุยกันให้รู้เรื่องหลายคนสังเกตว่าเอ๊ะเวลาถามอะไรชอบให้เบอร์โทรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันคนละปัญหาบางคนบ้านอยู่สุพรรณบางคนบ้านอยู่เชียงใหม่บางคนบ้านอยู่นู่นนี่นั่นมันจะต้องคุยเรื่องค่าขนส่งบางคนเป็นช่างจะเอาไปทำเองบางคนจะซื้อเหมา บางคนจะซื้อคันเดียวซื้อให้ลูกสาวจะจ้างให้ทำสตาร์ทติดด้วยนู่นนี่นั่นแต่ละคนแต่ละปัญหามันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชาย Amphawa น่ะพิมพ์ตอบไม่ทันผมก็เลยจะเน้นให้เบอร์โทรนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมเบอร์โทรแล้วอีกอย่าง inbox อย่ารังเกียจ inbox คนที่ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าตัวจริงมันจะสงสัยว่าทำไมต้อง inbox inbox เนี่ยมันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เผื่อท่านซื้อเราเผื่อท่านส่งสลิปส่งหลักฐานการโอนเงินส่งเบอร์โทรชื่อนามสกุลทะเบียนบ้านบัตรอะไรที่มันอยู่ในนั้นอ่ะมันจะได้ไม่รั่วไหลนะครับอย่าเพิ่งรังเกียจ inbox บางคนไม่เข้าใจการค้าขายจะรังเกียจ inbox ว่าทำไมต้อง inbox ไม่พูดมาเลยเพราะว่าปัญหาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ ผมไม่ได้ขายแบบ ไม่ได้ขายแบบน้ำพริกที่มันเป็นกระปุกเดียวแล้วราคาเดียว มันจะได้บอกราคาได้เลยสินค้าของผมเนี่ยรถแต่ละคันแต่ละรุ่นคนละรุ่นคนละปีทะเบียนคาทะเบียนนู่นนี่นั่นคือแต่ละอันมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเน้นโทรเน้นคุยกันเนาะ เข้าใจก็เข้าใจบางคนไม่เข้าใจมันก็ด่ากันก็ไม่ว่ากันก็พยายามอธิบายให้เข้าใจนะ มีอีกมีอีกนี่ชั้นลอยนั้นมีอีกนะครับเนาะ ตัวนั้นมีอีกนะครับเดี๋ยวจะไป present ให้ดูนะครับอันนั้นมีรถ จอดอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันนะครับตรงนั้นนะฮะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คันแล้วก็มีอะไรพวกเปลือกสีเดี๋ยวลง เดี๋ยวจะเจาะลึกเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แชร์ไปนะจ๊ะแชร์ไปนะจ๊ะ ไม่แชร์ไม่ไม่ได้รับคำตอบนะ นี่ตัวเด็ดตัวเด็ด Leo Star ใครรู้จักมั่ง Leo Star น้อยคนได้ขี่นะ หลายคนได้ขี่ เจ อาร์ นึกออกไหม หลายคนได้ขี่ เจ อาร์ นะน้อยคนได้ขี่ Leo Star นะอ่าจริงๆล้อแม็กเนี่ยนานๆหลงมานะ เพราะว่ารหัสแรงเลยตัวนี้ ตัวนี้แหลม โอเค ฝากแชร์ออกไปด้วยแชร์ไปด้วยแชร์หรือยัง ใครแชร์แล้วกดเลขห้ามาให้หน่อยจะได้ดูบางทีมันบางคนมันไม่ขึ้นผู้แชร์นะ จะได้เอาใจถูกจะได้รู้ว่าคนไหนรักเราชอบเราเดี๋ยวจะได้เอาใจถูกว่าคนไหนแชร์แล้วไม่แชร์ยังไงนะใครที่แชร์แล้วใครที่แชร์แล้ว ใครที่แชร์แล้วพิมพ์เลขห้ามาผู้ชาย Amphawa จะได้รู้ว่าเออไอคนนี้พวกกันพวกกันเว้ย เพื่อนกันเว้ย อ่าขอบคุณทุกคนที่เป็นเลขห้าที่กดเลขห้ามานะครับใครที่แชร์แล้วกดเลขห้ามา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนะ คนที่แชร์แล้วกดเลขห้ามาขอบคุณนะครับ อืมแจ๋วเลยแจ๋วเลย อันนี้เป็นรถเดียวก้านะเป็นรถจีนนะใครไม่รู้นึกว่าเป็น Honda นะบอกไว้ก่อนนะ ใครที่ชอบรถโซนนี้นะอันนี้มันเป็นรถ อ่าไม่ได้เรียกก๊อปปี้เรียกได้แรงบันดาลใจมาจาก Honda <laughs> อันนี้พี่ปีเตอร์คอปดัลโดสอนมาได้รับแรงบันดาลใจ แคปไว้นะแคปหน้าจอไว้นะใครชอบคันไหนนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ โอ้เลขห้าเต็มเลยขอบคุณนะครับใครที่ชอบคันไหนนะครับย้อนคลิปดูนะครับย้อนคลิปดูช้าๆ กดหยุดไว้นะครับ แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งภาพมาให้เรานะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะบอกให้ว่ารุ่นนั้นคันนั้นราคาเท่าไหร่นะครับยังอยู่ไหมมีคนซื้อไปหรือยังนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ โอ้คุณไพโรจน์ขอบคุณครับเลขห้ามาเต็มขอบคุณครับ คนที่มันไม่ได้เล่นรถมันจะงงนะว่ามึงมาเพอเจออะไรกับเศษเหล็กกันว่าพวกมึง แต่คนที่เล่นรถคนที่ชอบคนที่อยู่ในสายงานมันจะบอกโหนี่มันคือขุมทรัพย์ นะ แต่ถ้าเกิดคนมันไม่รู้มันไม่ได้เล่นรถอย่างเรามันจะงงว่าเอ๊ะมึงมาดูอะไรกันวะ สักๆกลางๆเนี่ยบางคันก็ครบไม่ครบบางอันนี้ไม่มีเครื่องคนมันจะงงว่าเราทำอะไรกันเนาะ แต่คนที่รู้มันจะมันก็จะรู้อยู่แล้วล่ะโอ้โหสมบัติแท้ๆเลย เจ้าเลย โอเคทางนู้นครบยัง ได้ครบยัง ครบแล้วได้เตรียม โอเค ไลน์นี้จบแค่นี้ก่อนใครที่ดูอยู่ชอบคันไหนก็แคปหน้าจอนะ หยุดภาพไว้แคปหน้าจอชอบคันไหน เดี๋ยว คลิปนี้จะหยุดแล้ว ใครที่เป็นเพื่อนกัน เพื่อนกัน เพื่อนรักอ่ะ <laughs> เพื่อนกันพอไม่ต้องเพื่อนรักเดี๋ยวมันไปทับกับเพจอื่น เป็นเพื่อนผู้ชาย Amphawa ก็ กด ไลค์กดแชร์ถ้าใน YouTube ก็กด Subscribe กดติดตามสั่นกระดิ่งอะไรที่กดได้กดไปเลย นึกออกไหมผมก็ไม่รู้เขาต้องกดอะไรมั่งนะ อะไรที่ทำได้ทำไปก่อนช่วยกันถือว่าเป็นเพื่อนช่วยกับเพื่อนนะ ถ้ามันเดือดร้อนมากในการแชร์ก็ไม่ต้องเดือดร้อนก็ไม่ไม่ต้องทำแล้วหลายคนมองว่าเออมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรถือว่าเอ้ยเพื่อนทำมาหากินช่วยเพื่อนเว้ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะไรก็ทำไปก็ช่วยกันแชร์ ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะ เน้นคุยกันเป็นเพื่อนกันรักกันชอบกันไม่ดราม่านะ มีอะไรก็คุยปรึกษากันแล้วก็ บอกตลอดว่าระวังมิจฉาชีพนะครับบางทีคนเห็นโอ้ตกใจเห็นแค่ของถูกโดน inbox เข้าไปคุยนู่นนี่นั่นคือมิจฉาชีพใช้เพจธรรมดาและ inbox ไปหาคุณนะครับลองดูดีๆนะครับยังไงก็โทรมาหาตัวจริงก่อนนะครับหลายคนไม่ชอบโทรนะครับแต่พอโดนโกงไปแล้วเอาเงินโอนให้มิจฉาชีพแล้วโทรมาได้เว้ยงงเว้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> นึกออกไหมตอนแรกบอกให้โทรไม่โทรพอโอนเงินโดนเขาหลอกเงินโอ้ยโทรจริงโทรทั้งวัน นะ ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งเห็นกับของถูกนะครับโอ้ยตาโตนะครับโดนเขาหลอกนะครับเลขบัญชีนะครับชื่อผู้ชายวาชื่อนฤพลทองสดใสนะครับเช็คให้ดูให้ดีนะครับว่าชื่อนี้หรือเปล่านะครับเป็นชื่อจริงของผมนะครับมาเป็นนางนู้นนางนี้อะไรนะมันไม่ใช่นะครับเนาะ เช็คให้ดีอย่าให้เขาโกงเราได้เงินมันออกไปจากเราง่ายมากแต่เวลามันได้กลับมาแม่งโคตรยาก ระวังไว้ระวังไว้อืม ของผมเมตต้องต้องหนึ่งเมตต้องหนึ่งมีครับเมตต้องหนึ่งมี รบกวนฝากแชร์ออกไปนะครับแล้วก็ inbox มานะครับเดี๋ยวทางเราทีมงานเราจะส่งรูปเมตตองหนึ่งให้ท่านทาง inbox ทุกมุม เห็นปะ เห็นปะ อ่าหลายคนบอกโอนมัดจำมาไหมมัดจำน้อยๆไม่รับนะครับเพราะว่ารถมันถูกอยู่แล้วแล้วก็กำไรน้อยสมมุติว่ารถหนึ่งคันเราขาย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยเราก็ขอมัดจำ หมื่นสองพัน เลยนะ บอกโอ้ยทำไมมัดจำ สองพัน สามพันทำไมก็เออไร้สาระก็ไปที่อื่นเพราะยังไงคุณก็ต้องจ่ายเต็มอยู่แล้วแล้วเรากำไรน้อยไม่ได้กำไรเยอะสมมุติเราบอกเอ้ยหนึ่งหมื่นคุณจะมัดจำ สามพัน ยังไงก็อันนี้ขออนุญาตไม่รับนะครับเนาะถ้ากลัวกลัวไม่ใช่ตัวจริงยังไงก็โทรมาก็ได้วิดีโอคอลก็ได้เนาะ นะแต่มัดจำน้อยๆขออนุญาตไม่รับนะครับเพราะว่าแบบกำไรน้อยอยู่แล้วแล้วก็มาทำเสร็จปุ๊บถ้าเอาเงินในธุรกิจไปลงทุนเรื่องแบบนี้มัน มันจะไม่รอดนะใครที่ทำธุรกิจจะรู้แต่ว่าอันนี้ผู้ชายว่าพูดตรงๆนะสมมุติว่ารถเนี่ยมันถูกอยู่แล้วแล้วคุณจะมาจำให้มันน้อยอีกมันมันมัน แรงขับดันแรงขับเคลื่อนของช่างของแรงงานของพนักงานของเซลล์เนี่ยมันจะไม่มีแรงทำแบบนั้นเนาะเพราะกำไรมันน้อยมันต้องการอะไรที่หมุนไวๆเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนต้องการรถถูกก็เตรียมเงินไว้เต็มจำนวนนะครับผู้ชายว่าขอรับเต็มจำนวนนะ แล้วก็อะไรที่มันผิดหูผิดตามันถูกมากผิดกว่าปกติมันถูกมากกว่าในคลิปมันถูกมากกว่าหน้าเพจเนี่ยให้ระวังไว้นะครับว่ามิจฉาชีพนะครับมันจ้องแทรกกลางระหว่างเราถ้าอย่างไรก็ให้รีบทัก inbox เพจจริงมาก่อนนะครับอย่าปล่อยให้มิจฉาชีพเอาเพจปลอมทักท่านไปนะครับท่านจะโดนหลอกนะครับ ยังไงใช้ใช้เนี่ยเวลาเนี้ยตอนเนี้ยเราคุยกันอยู่เห็นตัวเป็นๆหรือเปล่า ลองลองดูเอา เพจของท่านทักเพจจริงมาตอนนี้นะครับจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ เนาะสำหรับใครที่พร้อมซื้อพร้อมจ่ายก็ทักเข้ามานะครับใครที่ไม่พร้อมนะครับก็ยังไม่ต้องทักเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะเสียเวลาทั้งคู่เนาะ นึกออกไหมสมมติว่าเราขายรถคันละหมื่นท่านอยาก มาจำห้าร้อยมาจำหนึ่งพันสามพันอย่างเงี้ยถือว่ายังไม่พร้อมก็เอาเว้นวรรคไว้ก่อนจะได้ไม่ไม่เสียหายกันทั้งคู่นะครับเพราะว่ารถเราขายให้ได้ไม่แพงอยู่แล้ว เนาะ ไม่ได้อะไรอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ได้อะไรมันจะดูเกินไปก็ได้แหละแต่ว่ากำไรมันน้อยเสร็จแล้วปุ๊บถ้าอยากจะมาจำน้อยๆก็ไปหาเจ้าอื่นก่อนไม่ไม่ว่ากันเนาะเจ้านี้คนนี้ผู้ชาย Amphawa แบบนี้ก็พูดกันตรงๆ เค อาร์ เดี๋ยวหาให้ครับเวฟร้อยน่าจะมีนะครับแต่เวฟร้อยชั่วโมงนี้แพงมาก อ่ารถที่มัน แพงมาไม่ใช่ว่าเรากำหนดเองเนาะเราไปซื้อเขามา หรือราคาตลาดแพงแล้วก็ต้องขายแพงนะครับเนาะมันจะขายราคาต่ำกว่าที่เราไปซื้อมามันเป็นไปไม่ได้ เว็บร้อยยี่สิบห้ายังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเห็นจะแจ้งให้นะครับฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ ทักมาได้นะครับถามมาได้นะครับสายด่วนโทรนะครับ สายด่วนโทรนะครับ อย่าขี้เหนียวเวลาอย่าขี้เหนียวค่าโทรศัพท์นะเดี๋ยวโดนมิจฉาชีพโกงไปจะไม่คุ้มกันนะ เตือนแล้วนะเตือนทุกคลิปนะ